เมื่อชายคนนี้ฟื้นคืนชีพเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ในที่สุดเขาก็มาถึงฐานของหัวหน้าใหญ่ หญิงสาวนักดาบกำลังรอเขาอยู่ แต่ทุกครั้งเธอจะตัดหัวเขาด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะ ชายคนนั้นจึงไปตามหาผู้เชี่ยวชาญดาบจีนและกลายเป็นศิษย์ของเธอ ในการฟื้นคืนชีพครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด พวกเขาเริ่มฝึกฝนด้วยมือเปล่า ในตอนแรกอาจารย์เอาชนะเขาได้อย่างง่ายดาย พอถึงการฟื้นคืนชีพครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เขาก็มีพื้นฐานที่มั่นคง พวกเขาเปลี่ยนไปใช้ท่อนไม้แทนดาบ แต่เขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาจารย์ ด้วยคำแนะนำอย่างอดทนของเธอ เขาก็ค่อยๆเข้าใจแก่นแท้ของวิชาดาบ และในที่สุดก็ได้รับอนุญาตให้ใช้ดาบไม้ ในการฟื้นคืนชีพครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาสามารถปะทะกับอาจารย์ได้ สองสาม กระบวนท่า เมื่อถึงครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เขาก็มีฝีมือพอจะดวลดาบจริงได้ หลังจากผ่านไป เจ็ด กระบวนท่า เขาก็เอาชนะอาจารย์ได้ เมื่อฝีมือดาบถึงขั้นสูงสุด เขาก้มศีรษะคำนับอาจารย์ด้วยความเคารพ แล้วกลับไปยังฐานของหัวหน้าใหญ่ ครั้งนี้เขาวางปืนลง และหยิบดาบจากผนังขึ้นมา หญิงสาวนักดาบพุ่งเข้าใส่เขา แต่เขากลับยืนนิ่งอยู่กับที่ ด้วยการเหวี่ยงดาบเพียงสองครั้ง เขาก็ตัดผมของเธอได้อย่างง่ายดาย และใช้ความเชี่ยวชาญด้วยดาบเพียงมือเดียว แม้ดาบของเขาจะถูกปัดจนหลุดมือ เขาก็คว้าดาบของเธอมา และสามารถโค่นหญิงสาวนักดาบลงได้ ตอนนี้เหลือเพียงบอดี้การ์ดร่างยักษ์ที่ทำหน้าที่เป็นปราการด่านสุดท้าย แต่เขาก็ถูกกำจัดได้อย่างง่ายดาย เมื่อถึงตัวหัวหน้าใหญ่ที่เขาไม่ใช่นักสู้ที่เก่งกาจจึงพ่ายแพ้ไปในเวลาไม่นาน ในตอนนั้นเอง หัวหน้าใหญ่จึงเข้าใจว่าทำไมชายคนนี้ถึงแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นเพราะอดีตภรรยาของเขา ใช้ระบบรีเซ็ตเพื่อครองโลกของหัวหน้าใหญ่กับเขา ด้วยความสิ้นหวัง หัวหน้าใหญ่จึงส่งนักฆ่าไปจัดการลูกชายของเขา เมื่อได้ยินดังนั้น ชายผู้นั้นก็สังหารหัวหน้าใหญ่และรีบไปช่วยลูก แต่เขาก็สายเกินไป พวกนักฆ่าสังหารลูกชายของเขาไปแล้ว ชายผู้นั้นทรุดลงด้วยความสิ้นหวัง ในขณะนั้นเอง ระบบรีเซ็ตที่ทำงานหนักเกินไปทำให้เกิดระเบิดครั้งใหญ่ทำลายล้างทั้งเมือง อีกครั้งหนึ่ง ชายผู้นั้นถูกเหวี่ยงกลับเข้าไปในวังวนของเวลา ครั้งนี้เขาใจสลาย เขายอมแพ้ทุกๆอย่าง และปล่อยให้นักฆ่าสังหารเขาโดยไม่ขัดขืน แล้วทันใดนั้น เขาก็ตัดสินใจจะลองอีกสักครั้ง เขากระโจนขึ้นเครื่องบิน บังคับนักบินให้มุ่งตรงสู่ฐานศัตรู เขามาถึงโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และจัดการนักฆ่าทั้งหมดด้วยปืนกลหนักที่กราดยิงไม่ยั้ง สองนาทีต่อมา เขาก็กวาดล้างบอดี้การ์ดที่เหลือ และไปถึงตัวหัวหน้าใหญ่ก่อนที่เขาจะทำร้ายอดีตภรรยา คราวนี้เขาชนะ เขารักษาชีวิตอดีตภรรยา เขาปราบหัวหน้าใหญ่ และช่วยโลกเอาไว้ได้ แต่มันยังไม่จบ เครื่องรีเซ็ตยังคงตั้งค่าให้ระเบิด ทางเดียวที่จะหยุดมัน ชายผู้นั้นต้องหลอมรวมเข้ากับตัวเครื่องจักร เพื่อคนที่เขารัก เขาเดินเข้าไปในเครื่องจักรโดยไม่หันกลับมามอง